ดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่เดี๋ยวหนูตุกุตุกุอยู่ อุ้ยบานมือตะแม่ จะขึ้นนั่นเด้
ตีลังกาเลยอะ หมู่บ้านอปอเอแปะอยู่คือบานเร็วเถอะวะพูนะ ตีลังกาเหมือนอรรถ
ห่อนแห้งเนาะ
เอาเก็บเก็บเร็วๆฟ้าวเก็บฟ้าวปิด
ห่อนห่อน เฮียอ่ะมันคือออกมาอยู่ไกลแท้ อู้อู้อู้ แกงก็จะหวานดีแท้ แกงก็สิหวานดีแท้ ถ้าไปจับมันมันสิซ้ำ
เออจะเปิดใหม่
โอ้นี่ก็บานด้วยกันเก่ามันจะกู ห่อนมันก็ได้กินมันจังสี่ตัวนี้บ่ห่อนก็บ่ได้กินแม่นบ่
อ้างผุนบ่ได้ปก
อันนี้ดอกมันสีคนละสี
นั่น
บ่มีบ่ทางคือมีแต่นี้
กองนั้นคือเอาฟางคลุมจ้ะ
จูกุออกไงคือกัน
ยายตุ๋ยได้เห็ดเต็มคุเลยอ่ะ
เห็ดหลายเลยอ้างเขาแน่ อ้างแน่ค่ะอ้างแน่ค่ะเห็ดหลายหลายมื้อนี้ฮ้อนๆ
มันบานเร็วคัก
เห็ดหลายหลาย
บานแล้วกินบ่แซ่บเด้
เดี๋ยวว่าแบบจูมจูมขนาดไม่เอาใส่อันนั้นไปยังมื้อเจ้ายังบ่บานเลย
คุณยังเหลืออีกอยู่
ก็ต้องเอาใส่ถุงเอาใส่กระจาดไปทำนั่นนี่ ขนาดแช่ตู้เย็นมันเมียกจังซี่ โอ้ ปานเฮ็ดละโงก ถ้ามันออกจังซี่มันก็น่าปลูก จ้าเฮ็ดจ้า ไปบ่คะ
หลายบ่
หลายค่ะหลายหมุนเต็มคุเลยเบิ่งแน่งามบ่ดอกงามบ
เชื่อหรือ่ยังว่าได้กินหวาน
เสียอยู่ว่าได้กินแล้วบางหันมันฮ้อนมันหนาวมันเลยบ่ได้จันได้กินมันก็จะได้กินนี่
ปีกายก็ได้กินหลายอยู่เด้อแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นละว่าบ่ได้กินน้ำห้าว
ดอกงาม ดอกใหญ่ดอกใหญ่ บ่เห็ดได้นี่
เอามันบ่เห็น
เห็ดเห็ดเห็ด
มันบ่เห็นแม่
เห็นหยัง เห็นหยังเห็น
มันบ่เห็นนั่นก็เอาไว้ใกล้ๆหน้าใกล้ๆหน้าเออโอ้ยเมืองมันบ่เอียงใส่มาหาแนวใดจังหาไม่เห็นค่ะ
อู้ดอกคันแม่นบานนี่ว่าสองดอกสามดอก
บานเพอเวอร์อยู่เลย เตออันเก่าถือว่าได้หลายเติบได้มือนี่เนาะมื้อวานได้หลายอยู่แต่ว่ามื้อวานดอกบ่ใหญ่มึงดอกนี้เทียบกับอีหยังดีแม่เทียบกับขวดโซดานี่คือขวดโซดาจักสิเทียบกับอีหยังดีดูใหญ่บ่ถือว่าใหญ่บานออกมาสิบ่บานเปิงเคิงอยู่บ่